MHESI NEWS สรุปข่าวเด่น อว ประจำสัปดาห์ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ได้นั่งหัวโต๊ะประชุมกพอ เตรียมชงครม.ให้เยียวยาข้าราชการพลเรือนมหาวิทยาลัย หลังจากที่ข้าราชการครูได้รับการปรับเงินเดือนขึ้น พร้อมปรับเงินเดือนชดเชยให้กับพนักงานมหาวิทยาลัยที่บรรจุก่อน 1 พฤษภาคม 2567 และก่อน 1 พฤษภาคม 2568 เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษา อีกทั้งยังเป็นการรักษาบุคลากรที่มีศักยภาพสูงไว้ในระบบ ซึ่งจะส่งผลดีต่อคุณภาพการจัดการการศึกษา และการพัฒนาประเทศ โดยขณะนี้ได้อยู่ระหว่างการดำเนินการปรับข้อเสนอให้มีความเหมาะสม และไม่ให้เป็นภาระกับงบประมาณจนมากเกินไปค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ได้รับมอบหมายจากนายอนุทินชาญวิรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้นั่งหัวโต๊ะประชุมบอร์ดนิวเคลียร์โดยขับเคลื่อนนโยบายเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไทย เน้นความปลอดภัยและยั่งยืน พร้อมใช้ประโยชน์เครื่องปฏิกรณ์แบบโมดูลาร์ขนาดเล็ก ตามนโยบายด้านพลังงานสะอาดของกระทรวงอว เพื่อเตรียมความพร้อมในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ ตามแผนพัฒนาพลังงานของประเทศไทยค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าการประชุมพนส.ในครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานพลังงานนิวเคลียร์ของประเทศไทยอย่างยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนสามารถมั่นใจและเชื่อมั่นได้ว่าประเทศไทยมีการกำกับดูแลความปลอดภัยในทุกขั้นตอนค่ะ และข่าวต่อมานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ได้ร่วมยินดีในงานครบรอบ 40 ปีแห่งการก่อตั้ง TDRI และร่วมรับฟังการนำเสนอแนวทางการปรับประเทศไทยให้อยู่รอดในยุคโลกเดือด ซึ่งเวทีนี้นะคะก็ได้นำเสนอมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญและผู้กำหนดนโยบายเกี่ยวกับการปรับประเทศไทยให้เป็นสังคมที่มีภูมิคุ้มกันต่อสภาพภูมิอากาศ โดยจะครอบคลุมประเด็นการป้องกันน้ำท่วม และการจัดการกับความแห้งแล้ง การพัฒนาเมืองให้มีความยืดหยุ่นต่อสภาพภูมิอากาศ การบริหารจัดการวิกฤตที่เกิดจากภัยธรรมชาติ รวมทั้งการพัฒนาเครื่องมือทางการเงิน และนวัตกรรมประกันภัยทางการเงินค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ และเพื่อให้ประเทศไทยมีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างเป็นธรรมต่อประชาชนในกลุ่มต่างๆ ให้ได้มากที่สุดค่ะ และข่าวต่อมานะคะ ปลัดกระทรวงอว ได้เป็นประธานเปิดงาน ประชุมสัมมนาเมืองแห่งการเรียนรู้ระดับภูมิภาคอาเซียนบวก3 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29-30 ตุลาคม 2567 โดยสำนักงานภูมิภาคยูเนสโกในกรุงเทพกับบพท.เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างภาคีเครือข่ายในภูมิภาค ให้ได้ข้อมูลเชิงลึก และเร่งให้เกิดความก้าวหน้าในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในวาระการศึกษาปี 2573 โดยกระทรวงอวนะคะก็ได้มุ่งมั่นที่จะทำให้เมืองเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ ที่ผู้คนทุกช่วงวัยสามารถที่จะเข้าถึงความรู้ได้ รวมทั้งให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต จึงได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง อาทิ ระบบการสะสมหน่วยกิตการเรียนรู้ และการทำให้ทุกคนเข้าสู่ระบบการเรียนออนไลน์ได้ โดยมีจุดมุ่งหมายให้ทุกคนมีความตระหนักรู้ในการเรียนตลอดชีวิต และจัดตั้งเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ในภูมิภาคอาเซียน เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเมืองต่างๆในภูมิภาค และเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอว จาก MHESI NEWS ค่ะ